สวัสดีค่ะมาพบกับช่องของแม่นิดเช่นเคย
มีเมนูอร่อยๆมาฝากเช่นเคยไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด
ก่อน
Subscribe ช่องของแม่นิดด้วยนะคะ
เมนูหลากสีวันนี้
มาในเมนูหมึกกุ้งผัดเปรี้ยวหวานค่ะ
ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมผักที่จะใช้ในการผัด เริ่มจากหอมหัวใหญ่เลยค่ะทำการหั่น นี่นะคะ ลักษณะการหั่นเหมือนของแม่นิดเลยค่ะ สำหรับสูตรที่ใช้ แม่นิดจะขึ้นให้ทางหน้าจอค่ะ หอมหัวใหญ่ถ้าเราชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ ต่อไปเป็นแตงกวาค่ะ หั่นหัวและท้ายออก ผ่ากลางผ่าซีก แล้วก็ทำการผ่าครึ่งนะคะ นี่เนาะ เอาชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ๆจะได้อร่อยอร่อยค่ะ
เอามาอีกลูกนึงผ่าซีกหั่นครึ่ง วางเตรียมไว้นะคะ ต่อไปสับปะรดค่ะ
เตรียม
สับปะรดแม่นิดก็ได้มาเป็นลูกเลยนะคะ อันนี้ลูกละ 20 บาทค่ะทุกคน แล้วก็ผ่าเปลือกออกก่อนนะคะ ก็ได้มาก็ผ่าซีกนะคะ ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ผ่าครึ่งเนาะ ทำเป็นชิ้นนะคะ ตามที่แม่นิดทำได้เลยค่ะ ให้ชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ ไม่ชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ เตรียมวัตถุดิบถัดไปก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศแบบที่เราใช้กับยำเลยนะคะ ก็ผ่าหั่นซีกเหมือนกัน ทาหั่นซีกเอาขนาดพอดีคำเหมือนกันเลยนะคะ นะคะ แล้วเราก็เตรียมไว้ผัดต่อไปค่ะ ต่อไปมาเตรียมพริกหวานสีเขียวกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเตรียมพริกค่ะ พริกที่แม่นิดได้มาจะเป็นพริกหวาน ใช้3สีเลยค่ะ สีเขียวสีแดงสีเหลือง หั่นเป็นแบบลูกเต๋าพอดีคำ นี่นะคะ หั่นพริกเขียวเนาะ หั่นเสร็จแล้วก็เตรียมไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปหั่นพริกแดง พริกแดงกับพริกเหลืองก็หั่นเหมือนกันเลยนะคะ ปริมาณตามสูตรของแม่นิดก็ถือว่าใช้ผักเยอะมากๆ เน้นกินผักค่ะ กินผักมีประโยชน์ สีแดงก็ทำการหั่นเหมือนพริกสีเขียวเลยค่ะ นี่เนี่ยก็เป็นสีเหลืองเนาะสวยงามมากๆเลยนะคะ พริกนี้น่ากินมากๆเลยเนาะ เป็นพริกหวานนะคะ รสชาติจะไม่เผ็ด ลักษณะการหั่นทั้ง3พริกก็หั่นเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะแม่นิดก็หั่น ไปเตรียมไว้ จัดเตรียมไว้ผัดนะคะ ต่อไปเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมนี่ก็ทุบนะคะ ทุบแล้วก็หั่นให้ละเอียดเลย สับให้ละเอียดเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หน้าตาแบบยังไม่ผัดยังน่ากินนะคะทุกคน
Wow.
มาเริ่มผัดกันเลยแม่นิดก็ใส่น้ำมันนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นำกุ้งไปรวนก่อนเนาะ กุ้งกับปลาหมึกไปรวนให้สุกค่ะ สุกพอสะดุ้งนะคะ ประมาณให้สุกประมาณ 70-80% แล้วเราก็ตักออกค่ะ แล้วรอไปผัดผักต่อไปเนาะ เดี๋ยวตักไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือรวนให้แบบให้หมึกสุกก่อนนะคะ แล้วแม่นิดก็ใส่น้ำมันพืช 1ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอากระเทียมมาผัดค่ะ พอกระเทียมผัดนะ ผัดกระเทียมนี้ให้เหลืองกรอบเลยค่ะ พอเหลืองกรอบแล้วเราก็เอาผักมาใส่นะเริ่มต้นก็ใส่แตงกวาก่อนค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็สับปะรดนะคะ ใส่รวมกันไปเลยผัดก่อนนะคะ เดี๋ยวกระทะไหม้ จากนั้นนะคะแม่นิดก็ใส่มะเขือเทศเลย ใส่พริกสีเขียวค่ะ พริกสีเหลืองค่ะ พริกหวานนะคะ แล้วก็พริกหวานสีแดงนะใส่รวมกันไปเลย พอใส่แล้วเราก็ผัดค่ะ ผัดผัดผัดให้เข้ากัน หรือว่าผัดจนสุกเลยนะคะ มันแห้งนิดนึงแม่นิดก็จะเติมน้ำค่ะ ถ้าแห้งเนาะเราก็เติมน้ำนิดหน่อยได้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ทำซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ เติมลงไปเลย เติมน้ำตาลค่ะ ให้เปรี้ยวหวานเนาะ เปรี้ยวนี่คือจะออกมาจากสับปะรดนะคะ ผัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าผักจะสุกค่ะ สุกได้ตามต้องการแล้ว แล้วก็ปลาหมึกกับกุ้งนะคะ มาใส่ค่ะ แล้วก็ทำการผัดโคเรโคเรให้เข้ากันเลยค่ะ อุ้ยคือแบบหน้าตาน่าทานมากๆ สูตรนี้สูตรดีสูตรเด็ดค่ะ เอาไปลองทำกินกันนะคะ ทำได้ง่ายๆ อร่อยแน่อร่อยชัวร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเสิร์ฟได้เลยค่ะ
Wow.
หมึกกุ้งผัดเปรี้ยวหวาน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ช่องแม่นิดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ